ใครเป็น เอฟ ซี สาวมังคุดน่ารักอย่างเจ้าอมาโจ ขอเสียงหน่อยเร็ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับโปเกเด็กซ์ในวันนี้นะครับ ก็มีคนถามตั้งแต่ผมทำอยู่ช่วง Gen สี่ Gen ห้า เลยนะ ว่าแบบอยากดูคลิปอมาโจจังเลยครับพี่หมูเก่งครับ เจ้าโปเกมอนมังคุดของ Gen เจ็ด เนาะอ่า และคราวนี้พอขึ้น Gen เจ็ด ปุ๊บปลาบปลื้มมากครับผมคลิป starter ก็มีคนถามถึงนะครับ และทีนี้ก็คงหมดการรอคอยแล้วล่ะครับ เพราะถึงคิวแล้วกับเจ้าอมาคาจิ อมาไมโกะ แล้วก็อมาโจนั่นเองครับผม ซึ่งเจ้าโปเกมอนพวกนี้ก็จะมี สาม ร่างด้วยกันเท่านี้เลย และเป็นโปเกมอนสายพันธุ์ที่มีแต่เพศเมียซะด้วย ซึ่งอันนี้เหมาะมากนะครับ เพราะว่าอมาโจเนี่ยดูแล้วคุณเธอก็มีความสง่างามในฐานะคุณหญิงผู้สูงส่งอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งโปรไฟล์ของพวกมันจะมีการขยี้เรื่องของความน่ารักความสดใสยังไงบ้าง เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ไปรับฟังกันในคลิปนี้ได้เลยฮะ ก่อนอื่นนะครับผมต้องพูดถึงอมาคาจิก่อนครับ อมาคาจิเป็นโปเกมอนผลไม้ธาตุพืช ซึ่งรูปร่างของมันเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยปอกมังคุดกินนะครับ มันคือภาพนั้นเลยครับผม เออ คือลูกมังคุดเนี่ยมันจะออกสีม่วงๆเนาะ แต่ว่าไออมาคาจิเนี่ยมันจะออกเป็นแนวแบบสีชมพูไปนิดนึงนะครับ แล้วไอ้ส่วนเนื้อมังคุดก็จะเป็นสีขาวนะครับ ก็คือเป็นส่วนล่างของร่างกายอมาคาจิเลย และส่วนสีเขียวหุ้มบนหัวของมันนั่นนะครับ อันเนี้ยยิ่งมังคุดเข้าไปอีกนะครับผม เออ เรียกว่ามังคุดกันสามเด้งเลย เพียงแต่ว่าเนื่องจากความเป็นโปเกมอนเนาะ มันก็จะมีหน้าตาของมันที่เป็นแบบนี้นะครับ มีตาสองดวง แล้วก็มีปากของมัน ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยกินมังคุดนะครับ มันจะมีความเป็นผลไม้ที่มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์นะ แล้วก็มีรสชาติที่ดีด้วยครับ โดยตัวของอมาคาจินะครับ ร่างกายของมันจะมีการส่งกลิ่นหอมออกมาบริเวณรอบข้าง ซึ่งดึงดูดโปเกมอนต่างๆให้เข้ามาหามันมากเลยครับ ซึ่งอันนี้เข้าหาในทางดีแล้วก็ทางไม่ดีเลยนะ เพราะว่าบางตัวก็จับมันไปกินก็มีครับผม แม่เจ้าน่าสงสารมาก และบางอันก็จะเป็นการเข้ามาหาในลักษณะที่ว่าชื่นชมกลิ่นหอมน่ารักจังเลยอะไรแบบนั้นนะครับ โดยที่ร่างกายของอมาคาจินะครับ อารมณ์ต่างๆนานาของมันเนี้ยจะทำให้มันสามารถหลั่งเหงื่อออกมาได้ ซึ่งเหงื่อของมันนั้นนะครับจะมีรสหวานเหมือนกับน้ำผลไม้เคี่ยวสกัดเข้มข้นเลย ซึ่งมีรสชาติที่ดี ซึ่งประเด็นตรงนี้นะครับมีบันทึกไว้เลยว่ามันเป็นสิ่งมีค่ามากในอดีต เพราะว่าเมื่ออดีตแล้วเนี่ยการผลิตขนมการที่จะมีของอะไรที่มันรสชาติดีแบบนี้เป็นอะไรที่ยากมากๆ ในการที่มีโปเกมอนที่สามารถผลิตอะไรที่มันหวานๆได้แบบนี้ ก็จะเป็นสิ่งที่มนุษย์นั้นชอบแล้วก็ชื่นชมเป็นอย่างมากเลยในจุดนี้นะครับ โดยเมื่อกี้พูดถึงเรื่องราวของการที่โปเกมอนจับเจ้าอมาคาจิไปกินใช่ไหมครับ จะมีพูดถึงโปเกมอนสองตัวใหญ่ๆที่จะเป็นศัตรูทางธรรมชาติในมุมนี้เลย ตัวที่หนึ่งนะครับคือเครารัปปะครับผม เครารัปปะก็จะเป็นสายพันธุ์ของเจ้าโปเกมอนนกป่าแรกของ Gen เจ็ด เลยนะครับ โดยที่ว่าเก็บไปไว้ที่รังครับผม แล้วทีนี้โปเกมอนอีกตัวหนึ่งที่มักได้กลิ่นแล้วก็เอามาจับมันเพื่อที่จะไปรอกิน นั่นก็คือโยคุบาริสึครับ ซึ่งโปเกมอนเหล่านี้จับอมาคาจิไปไว้ที่รังเพื่อที่จะรอการกิน แล้วอมาคาจิที่ถึงจุดนั้นปุ๊บมันก็ต้องหาทางหนีเอาตัวรอด เพราะว่าตาม lore story ของโลกโปเกมอนมันไม่ได้ใสเหมือนในอนิเมะที่เราคิดกันนะครับผม คืออันนี้คือกินจริงกินจังเลย โดยที่ว่าเครารัปปะกับซึซึเคระอย่างเงี้ยมันจะกินอมาคาจิเต็มตัวมันจะกินยากครับ เพราะว่าตัวของมันมีความกลมแล้วก็มีลักษณะตัวที่กลืนเข้าไปทั้งตัวในค่อนข้างยากเหมือนกัน จะเคี้ยวก็เคี้ยวลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีโดเดคาปาชิที่เป็นตัวใหญ่สุดเนาะในการที่จะแบบว่ากินมันไปทั้งตัวได้ หรือถ้าไม่กินอมาคาจิมันก็อาจจะใช้ตัวของมันในการตัดอมาคาจิแล้วก็ให้เครารัปปะกับซึซึเคระกินได้นั่นเองครับ story dark ขึ้นมาทันที และส่วนของโยคุบาริสึนะครับมันก็ทำเหมือนกันครับผมมันก็เอาไปไว้ที่รังของมันถึงคราวกินมันก็กินเป็นเรื่องเป็นราวครับแต่สำหรับของโยคุบาริสึเขามี remark ไว้ให้นิดนึงด้วยนะครับว่าตัวของมันที่เก็บอมาคาจิไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเก็บปะปนกับพวกเบอร์รี่ต่างๆครับโดยตัวของมันชอบสต็อกพวกแบบเบอร์รี่ไว้ในตัวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอามาคาจิก็อาจจะโดนร่างแหไปด้วยแต่ของเคราปะที่มันจะจับเนี่ยมันเจาะจงจะจับอามาคาจิเลยเพราะว่ากลิ่นหอมหวานของมันแล้วก็รู้ว่าไอเนี่ยมันคือโปเกมอนผลไม้ที่แสนอร่อยนั่นเองครับทีนี้ลองมาดูในส่วนของ status ของอามาคาจิกันบ้างนะครับ status โดยองค์รวมก็โอ้โหเป็นโปเกมอนที่เหมาะแก่การเป็นเหยื่อมากเลยครับไม่ได้มีแววว่าจะต่อสู้เก่งอะไรยังไงเลยนะพลังป้องกันสองด้านสูงสุดนะครับพลังโจมตีสองด้านเท่ากันส่วนค่า speed กับ เอช พี ก็ทรงๆนะครับ status ยังไม่มีเสน่ห์อะไรขนาดนั้นเดี๋ยวเราต้องไปดูร่างวิวัฒนาการกันต่อๆไปครับแต่ก่อนหน้านั้นพูดถึง ability ของมันนะครับผม ability มี สาม ability นะ ability ที่ หนึ่ง คือ Leaf Guard ครับผม Leaf Guard คือถ้าโปเกมอนตัวนั้นอยู่ในสภาพอากาศที่เป็นแดดออกนะมันก็จะไม่ติดสถานะผิดปกติใดๆเลยครับส่วน ability ที่ สอง คือ Oblivious ครับผม Oblivious ก็จะเป็น ability ที่ว่าป้องกันท่าที่มันเกี่ยวข้องกับ gender based move ครับผม gender based move ก็คือว่าท่าที่จะส่งผลให้อีกฝ่ายนึงหลงรักนะครับหรืออย่าง ability Cute Charm อย่างเงี้ยก็จะไม่ได้ผลกับโปเกมอนที่มี ability Oblivious นี้ด้วยนะครับและ hidden ability คือ Sweet Veil นั่นเองครับ Sweet Veil เป็น ability ที่ว่าป้องกันตัวเองและเพื่อนตัวเองจากอาการหลับนั่นเองครับและเมื่อเลเวลสิบแปดปุ๊บอามาคาจิจะวิวัฒนาการเป็นอามาไมโกะโปเกมอนผลไม้ธาตุพืชนะครับซึ่งความเป็นมังคุดคราวนี้ก็จะโผล่ขึ้นมาในร่างสาวน้อยเลยนะครับคือดูทรงยังไงแม่งก็คือมังคุดอะส่วนก้านด้านบนเป็นสีเขียวใช่ไหมส่วนเนื้อมังคุดสีขาวแล้วก็ชุดของมันมีความเป็นสีม่วงนะครับเปลือกมังคุดชัดๆด้วยประการฉะนี้เลยนะซึ่งถ้าเราสังเกตจากหน้าตาของมันนะครับหน้าตาของอามาไมโกะเนี่ยจะเริ่มมีความสามารถในการแสดงความรู้สึกนึกคิดได้ดีมากๆแล้วนะครับซึ่งมันถือว่าเป็นโปเกมอนที่อารมณ์ดีนะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มันก็จะโปรยกลิ่นหอมไปยังบริเวณรอบข้างของมันได้นะครับซึ่งอันนั้นก็คือจะเอาไว้เพื่อที่จะดึงดูดเพื่อนพ้องให้เข้ามาอยู่ด้วยกันนั่นเองครับซึ่งกลิ่นหอมอันนี้นะครับถามว่ายังดึงดูดพวกโปเกมอนแบบแนวๆชอบกินผลไม้อยู่บ้างไหมก็มีครับผมแต่ว่าตัวของอามาไมโกะเนี่ยเนื่องจากเป็นร่างนี้ปุ๊บมันก็เริ่มมีความสามารถในการที่จะตอบโต้บ้างแล้วโปเกมอนนกส่วนใหญ่ที่หวังจะกินผลไม้อย่างมังคุดแบบนี้นะครับก็จะไปเล็งร่างหนึ่งกันซะมากกว่านะซึ่งกลิ่นหอมของมันนี้นะครับนอกจากเรื่องของการดึงดูดพวกพ้องแล้วพวกพ้องของมันที่อาจจะสลึมสลือไม่สดชื่นแบบนี้ก็จะสร้างความกระปรี้กระเปร่าให้กับโปเกมอนที่อยู่รอบข้างได้ครับทีนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีการเอากลิ่นของเจ้าอามาไมโกะนะไปสกัดเพื่อที่จะใช้เป็นผลิตภัณฑ์ในการระงับกลิ่นกายได้ด้วยครับอ่าซึ่งอันนี้ก็คือทำให้มันกลายเป็นโปเกมอนที่ดูแล้วจะเหมาะกับเชิงพาณิชย์นะครับนี่ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นตัวอามาไมโกะที่อยู่ในป่านะครับมันก็มักจะกระโดดไปกระโดดมาร่าเริงอยู่ในป่าบางทีก็อยู่เดี่ยวๆบ้างบางทีก็อยู่กับพวกพ้องที่มันมีการใช้กลิ่นในการเรียกออกมาบ้างซึ่งพฤติกรรมที่เย้ยวเย้ยวเย้ยวของอามาไมโกะเนาะก็อาจจะทำให้บางส่วนของร่างกายมันมีการหลุดลอกออกมานะครับซึ่งมนุษย์เราก็สรรหาเนาะไปเจอกับอามาไมโกะและทีนี้อามาไมโกะมันเต้นเต้นเต้นไปแล้วก็หายไปปุ๊บส่วนเปลือกที่ตกอยู่ในบริเวณที่อามาไมโกะมันมีการเต้นละเล่นนู่นละเล่นนี่นะครับผมเปลือกนั้นสามารถเอาไปสกัดเป็นยาได้ด้วยครับ ซึ่งยาที่ผลิตจากเปลือกของอมาไมโกะนะครับก็มีฤทธิ์ในการที่จะรักษาอาการปวดท้องได้แหมเรียกว่าเป็นเชิงพาณิชย์ทั้งเรื่องของผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายแล้วก็ยาแก้ปวดท้องกันเลยทีเดียวเชียวนะและต่อมาก็จะพูดถึงค่า status ของอมาไมโกะนะครับก็ดีขึ้นมาหน่อยโดยทรง status ที่ดีหน่อยก็คือ speed ที่สูงขึ้นมาเป็น หกสิบสองนะครับพลังโจมตีป้องกันสองด้านก็เท่ากันจุดนี้ยังไม่ชัดเจนครับผมว่ามันควรจะเอาไปเล่นอะไรยังไงดีนะเดี๋ยวเราก็เตรียมมาดูร่างสามกันเลยครับผมว่ามันจะเก่งขึ้นขนาดไหนซึ่งวิธีการวิวัฒนาการนะครับคือจดจำท่า Stomp ครับผมท่ากระทืบนั่นเองนะเมื่อจดจำได้แล้วเสร็จปุ๊บ level up ปั๊บวิวัฒนาการกลายเป็นอมาโจโปเกมอนผลไม้ธาตุพืชนะครับซึ่งตัวของมันนี้ย้ำอีกทีนึงนะว่ามีแค่เพศเมียเท่านั้นนะครับซึ่งเหมาะมากกับร่างกายแบบนี้ของมันครับพูดเป็นรอบที่สามมองสีองค์รวมแล้วก็ดูนึกถึงมังคุดอยู่ดีนะมีสีขาวที่ดูเหมือนเป็นทรงกระโปรงกับหน้าของมันนะครับแล้วก็มีสีม่วงชมพูที่ดูเหมือนเป็นรองเท้าบูทกับชุดของมันที่อยู่ตรงกลางแล้วก็มีส่วนสีเขียวที่มีลักษณะคล้ายๆผมของมนุษย์นั่นแหละครับนอกจากนั้นแล้วอามาโจยังมีส่วนมงกุฎที่อยู่บนหัวของมันด้วยนะครับซึ่งถ้าเราดูจากหน้าตาของมันแล้วนะครับมันจะเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างมีความหยิ่งที่เพิ่มขึ้นนะมีความหยิ่งแล้วก็มีความก้าวร้าวนะครับแล้วมันก็อารมณ์ขึ้นค่อนข้างง่ายโดยถ้ามันอารมณ์ขึ้นปุ๊บวิธีการทำให้อารมณ์ของมันกลับอยู่ในสภาวะที่โอเคก็คือการไปจับตรงมงกุฎของมันนั่นแหละครับจับตรงนั้นเสร็จปุ๊บมันก็จะสงบเสงี่ยมขึ้นมานะโดยต้องเป็นผู้ที่มีความสนิทสนมกับมันพอสมควรด้วยเพราะบางทีคนไม่สนิทไปจับเป็นอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะทำให้มันอารมณ์เสียมากกว่าเดิมก็ได้เหมือนกันทีนี้ตัวของมันวิวัฒนาการจากการที่จดจำท่า Stomp ใช่ไหมท่าที่เป็นท่ากระทืบอย่างนี้เนาะก็เหมือนปูมาแล้วว่าตัวอามาโจเนี่ยมันจะเป็นโปเกมอนที่มีลักษณะเด่นในการใช้พวกขาในการต่อสู้นะครับซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะคือมันมีรูปแบบการโจมตีด้วยขานะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการเตะที่ดูแล้วเป็นการเตะแบบไร้ความปราณีเรียกว่ามันใช้ขาของมันเนี้ยในการเตะจัดการโปเกมอนมาก็นักต่อนักแล้วครับเวลาที่มันสามารถเตะศัตรูได้ด้วยท่วงท่าที่งดงามและเป็นที่น่าพอใจของตัวมันเองนะมันก็จะมีท่าทีหัวเราะด้วยเสียงพึงพอใจนะครับว่าสะใจมากที่เตะศัตรูได้อย่างงดงามขนาดนี้ซึ่งเคยมีปรากฏด้วยนะครับว่าตัวของอามาโจเนี่ยมันไปต่อสู้กับแชมป์คิกบ็อกซิ่งครับผมซึ่งอันนี้คาดว่าน่าจะเป็นมนุษย์นะคิกบ็อกซิ่งก็คือเหมือนเป็นมวยไทยเนาะแต่ว่ามีกติกาที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นซึ่งใดๆก็ตามแล้วเนี่ยมันไปต่อสู้กับแชมป์คิกบ็อกซิ่งแล้วมันก็สามารถที่จะเอาชนะแชมป์คิกบ็อกซิ่งได้อย่างสบายเลยครับอันนี้ไม่รู้ว่าทักษะการเตะของมันดีเลิศหรือเป็นเพราะว่าเอาคนมาสู้กับโปเกมอนนะมันก็เลยเห็นความต่างของพลังได้ขนาดนี้นี่เองครับทีนี้ในส่วนค่า status ของอามาโจนะครับก็จะมี status สูงพรวดขึ้นมาเลยทีเดียวเชียวนะพลังโจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้ดีมากนะครับแล้วก็พลังป้องกันสองด้านเก้าสิบแปดก็สูงเช่นกันนอกจากนั้นแล้วค่า Special Attack ห้าสิบไปเลยน้อยๆนะโอเคให้มันเป็นสาย physical กันไปแบบเต็มๆครับเพียงแต่ว่าค่า speed ของมันก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องหาวิธีการในการที่จะแบบทำให้มันได้โจมตีก่อนเพื่อแสดงศักยภาพของพลังโจมตีกายภาพอันสูงส่งของมันครับโดยที่ว่าตัวของอามาโจนะครับมันจะมี ability ที่เปลี่ยนแปลงไปนิดนึงด้วยถ้าเกิดว่าตอนเป็นอามาคาจิกับอามาไมโกะเนาะมันมี ability เป็น Oblivious ครับ ability ตอนเป็นอามาโจก็จะเปลี่ยนเป็น Queenly Majesty ครับผมซึ่ง ability นี้เป็น ability ที่สามารถป้องกันการโจมตีจากพวกท่า priority move ได้ครับและบอกได้เลยว่าตัวของอามาโจนะครับก็จะมีเป็นท่า signature move ด้วยท่า signature move ของมันมีชื่อว่า Trop Kick นั่นเองครับชื่อเต็มๆในภาษาญี่ปุ่นก็จะเป็น Tropical Kick นั่นเองเนาะโดยที่ว่าท่านี้เป็นการเตะด้วยท่วงท่าอันงดงามของมันนะครับโดยที่เป็นการโจมตีธาตุพืชรูปแบบ physical พลังโจมตี เจ็ด สิบ ความแม่นยำ หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งความดีงามของท่านี้คือเมื่อเราเตะอีกฝ่ายหนึ่งไปแล้วปุ๊บค่าพลังโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งก็จะลดลงไป หนึ่ง ระดับครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเจ้าโปเกมอนมังคุดสุดสวยงาม อย่างเจ้าอมาคาจิ อมาไมโกะ แล้วก็อมาโจนั่นเองครับ ท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับข้อมูลของพวกมัน รู้สึกว่าเป็นโปเกมอนที่มีเสน่ห์น่ารักอะไรยังไง ทั้งในเชิงโปรไฟล์ หรือมีใครเอามันไปเล่นต่อสู้ มีวิธีการเล่นอะไรยังไง ใช้ Trop Kick กันเป็นว่าเล่นเลยหรือเปล่าอย่างนี้เนาะ มีอะไรที่อยากพูดคุยก็คอมเมนต์จัดกันเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Oh, it's been so long. Why you keeping me waiting?